สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปรสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ก็เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ หลังพอปรสภาพสวยเดิมนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงปู่แก้ว วัดละหารไร่เนื้อทองแดง ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า สภาพใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะ ก็ตามสภาพนะคะ บางทีนะคะเจอเหรียญที่เขาเก็บเขาใช้มานะคะ เราก็เอามาหมดนะคะ มาฝากกับทุกๆท่านนะคะ ตามสภาพนะคะ สภาพไหนเราก็รับมาหมดนะคะ อยู่ที่ทุกๆท่านนะคะ จะสนใจหรือเปล่าเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะ สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะ เบามากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลังเสือหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สภาพสวยเดิม น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะ ไหมคะ เดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลังเสือหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ สภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก กระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี เลี่ยมกรอบอย่างดีอย่างสวย สภาพสวยเดิมค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรของเรานะคะ ก็เมตตาบารมีสูงนะคะ น่าใช้น่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญ เอ็ม สิบหก กระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ เลี่ยมสวย เดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตล้อมเพชรหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีหลังเข็มกัดสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าใช้ค่ะสวยเดิมเลยนะคะด้านหลังเป็นเข็มกัดนะคะเห็นไหมคะอยู่ครบสมบูรณ์ค่ะ สภาพก็เดิมๆเลยนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตล้อมเพชรหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมปาฏิหาริย์เบญจห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรียญดีมีประสบการณ์ปลุกเสกวิหารพระพุทธชินราช ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยมากๆค่ะพร้อมกล่องนะคะเหรียญไม่ได้ใช้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญกรมปาฏิหาริย์เบญจห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเหรียญดีมีประสบการณ์นะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรเก้าพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื้อทองแดงสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะอยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรเก้านะคะ ครบหกสิบนะคะหกสิบปีนะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุลพบุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะดูผิวสิคะผิววิ้งเลยนะคะเป็นลุ้งค่ะเห็นไหมคะสภาพสวยเดิมมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เห็นไหมคะผิวสวยจริงๆนะคะผิวแดงผิวเป็นลุ้งนะคะนี่ค่ะอยู่ในกล่องเดิมๆนะคะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออลงกตนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่นะคะเก่านะคะเหมาติดมานะคะก็นำมาฝากกับทุกๆท่านนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะทางช่องก็ ปล่อยในราคานะคะ ตามสภาพเลยนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่ตามสภาพองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จ เก่าไม่ทราบที่นะคะแต่องค์นี้นะคะเนื้อจัดเนื้อแก่งแล้วก็สภาพดีนะคะนี่ค่ะ ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะ พระในบ้านเลยนะคะได้มาจากในบ้านบ้านหนึ่งนะคะเก่าค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเก่าหลังยันฝังพลอยไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ค่ะด้านหลังจะฝังพลอยนะคะแล้วก็มียันนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดเห็นทราบที่ก็จัดเลยนะคะ เบาๆนะคะสำหรับราคาพระไม่ทราบที่นะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะด้านหลังฝังพลอยสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อเนื้อเมฆพัดสภาพดีไม่ทราบที่เก่ามากน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับองค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะคะเป็นพระในบ้านเลยนะคะได้มาพร้อมชุดกับพระสมเด็จ องค์แรกๆนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเก่ามากนะคะไม่ทราบที่เลยนะคะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเก่าเนื้อเมฆพัดไม่ทราบที่สภาพดีสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงวัดปากน้ำรุ่นสี่สภาพดีนะเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับองค์นี้เป็นรุ่นสี่นะคะนี่ค่ะก็สวยเดิมนะคะ ขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะค่ะสำหรับพระผงวัดปากน้ำรุ่นสี่นะคะสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระปิดตาเนื้อผงหลังก็เป็นพระปิดตานะคะเก่าสภาพดีแต่ก็ไม่ทราบที่นะคะด้านหน้าเป็นพระปิดตานะคะด้านหลังก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะเก่าไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะก็จะออกเป็นเนื้อดินก็ไม่เชิงนะคะเนื้อผงก็ไม่เชิงนะคะสำหรับองค์นี้แต่เก่ามากนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาสองหน้านะคะเก่าๆเดิมๆไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้ ร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนเก่าหน้าโล่สภาพสวยเดิมไม่ทราบที่น่าเก็บน่าใช้ค่ะ ไม่ทราบที่นะคะแต่ก็มียันมีพศบอกด้านข้างนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะใต้ท้องวงก็บอกบอกชื่อนะคะเออพอดีทางช่องไม่เห็นนะคะเห็นไหมคะ ก็เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ค่ะขยายให้ชมชัดๆเลยนะคะก็ยังไม่ค่อยชัดนะคะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะนี่ค่ะบอกพศบอกอชื่อเรียบร้อยนะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะวงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆก็แจ้งได้นะคะค่ะสำหรับแหวนนะคะหน้าโล่นะคะวงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่วงนี้ไม่ทราบที่ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนนะคะแต่วงนี้ทราบชื่อนะคะมีชื่อบอกนะคะค่ะสำหรับองค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะคะสภาพสวยเดิมไม่ทราบปีสร้างนะคะ นี่ค่ะวงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะน่าเสียดายไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่หัวแหวนนะคะเป็นชื่อหลวงพ่อเดิมนะคะสวยมากค่ะด้านหลังเป็นลายธงชาตินะคะเห็นไหมคะ วงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะถ้าท่านใดนิ้วใหญ่นะคะสวมได้แบบสบายๆเลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะน่าใช้น่าบูชามากเลยนะคะแหวนหลวงพ่อเดิมนะคะค่ะสำหรับแหวนหลวงพ่อเดิมสภาพสวยเดิมไม่ทราบปีสร้างวงนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะวงค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะถ้าท่านใดกลัวใส่ไม่ได้บอกได้เลยนะคะใส่ได้สบายๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนออกวัดท่าโขงไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ค่ะเดิมๆเลยนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะส่วนสภาพก็สวยเดิมค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนออกวัดท่าโขงไม่ทราบปีสร้างนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อดินเก่าไม่ทราบกุไม่ทราบที่เลี่ยมเก่าพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ค่ะเก่ามากเลยนะคะน่าเสียดายไม่ทราบกุไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมก็อย่างเก่าเลยนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะเห็นไหมคะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อดินเก่าไม่ทราบกุไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบกุนะคะสำหรับขนาดนะคะก็สูงประมาณสามนิ้วกว่าๆนะคะกว้างก็ประมาณเกือบสองนิ้วนะคะนี่ค่ะองค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะสำหรับองค์นี้ค่ะเห็นไหมคะ องค์ก็ค่อนข้างที่จะโตนะคะ ที่สำคัญนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อชินเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบกุนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น มีดขนาดเล็กนะคะตอกยันที่ ใบมีดนะคะนี่ค่ะตอกยันนะคะสองด้านเลยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ตอกอักษรย่อว่าวทนะคะวทหารท อ่าวแหวนนะคะไม่ใช่วทหารนะคะวแหวนแล้วก็ทอทหารนะคะเห็นไหมคะวแหวนจุดทอทหารจุดนะคะเป็นใบมีดเล็กนะคะสำหรับ ด้ามนี้นะคะนี่ค่ะ ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะมียันอักขระแล้วก็ตอกตัวย่อวแหวนทอทหารที่ใบมีดนะคะเป็นใบสแตนเลสใบเล็กๆนะคะก็ พกเพื่อความสบายใจนะคะสำหรับ หลวงพ่อหลวงพ่อใดหลวงพ่อหนึ่งนะคะสำหรับด้ามนี้นะคะคือทางช่องไม่ทราบที่เลยนะคะ แต่สภาพก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับมีดขนาดเล็กตอกยันมีอักษรย่อวแหวนทอทหารที่ใบมีดสแตนเลสนะคะขนาดก็ขนาดเล็กนะคะใบมีดสองนิ้วกว่าๆนะคะสภาพสวยเดิมด้ามนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดิมๆนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยรวยเฮงเฮงวัดตะโกอยุธยาสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะเป็นเหรียญกระไหล่ทองนะคะกระไหล่ก็สวยเต็มค่ะเห็นไหมคะเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยรวยรวยเฮงเฮงนะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานวัดโบสถ์ราชบำรุงจังหวัดชัยนาทสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะสภาพก็สวยเดิมเลยนะคะสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะด้านหลังเป็น หนุมานนะคะสำหรับปีพศก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพศบอกด้านหลังนะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยก็น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานวัดโบสถ์ราชบำรุงจังหวัดชัยนาทนะคะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหล่อพระชัยวัฒน์ทรงเสวยรุ่นพุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะเห็นไหมคะพระสวยพระเดิมเลยนะคะผิวสวยผิววิ้งผิวเป็นลุงนะคะ สภาพก็สวยเดิมค่ะสวยมากเลยนะคะเห็นไหมคะผิวท่านสวยจริงๆค่ะค่ะสำหรับ พระรูปหล่อนะคะพระชัยวัฒน์นะคะทรงเสวยรุ่นพุทธยันตีนะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งจักรพรรดิครบหกรอบ พระเทพวิยาภรณ์เจ้าวาดวัดหัวลำโพงนะคะสำหรับองค์นี้นะคะมีกิ่งดังนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับองค์นี้นะคะกิ่งดังนะคะองค์พระก็สวยมากเลยนะคะสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะศิลปะก็สวยนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เห็นไหมคะ สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งนะคะจักรพรรดิครบหกรอบพระเทพวิริยาภรณ์นะคะพระสวยพร้อมกล่องเดิมๆสำหรับองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าบูชาค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดนะคะก็จะเป็นพระรอดวัดมหาวันจังหวัดลำพูนหนึ่งชุดมีทั้งหมดห้าองค์นะคะสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ค่ะหนึ่งชุดจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าองค์นะคะเห็นไหมคะ สี่องค์ที่รอบอยู่นะคะ จะขนาดเท่ากันนะคะ จะมีใหญ่สุดก็จะเป็นองค์กลางนะคะ นี่ค่ะ สภาพก็สวยทุกองค์นะคะ สมบูรณ์ทุกองค์ค่ะ ค่ะ ด้านหลังเรียบนะคะ สภาพสวยเดิมทุกองค์นะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระรอดนะคะ พระรอดวัดมหาวันนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะสำหรับชุดนี้มีทั้งหมดห้าองค์นะคะหนึ่งชุดก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยหมดทุกองค์น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะสำหรับพระรอดชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะ จะเป็นตะกรุดชุดนะคะ นี่ค่ะ มาทั้งหนึ่งชุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเก็บพระสะสมพระบ้านๆจริงๆเลยนะคะ หนึ่งชุดนะคะสำหรับชุดนี้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สำหรับชุดนี้นะคะ จะเป็นตะกรุดทั้งหมดสิบหกดอกนะคะนี่ค่ะความยาวก็ยาวมากนะคะสำหรับคาดเอวก็ได้นะคะหรืออ่าสะพายก็ได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะสำหรับ ไส้ในของตะกรุดนะคะก็จะมีทั้งตะกั่วแล้วก็ทองแดงนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ ตะกั่วแล้วก็ทองแดงนะคะ อยู่ใน ม้วนเดียวกันหรือดอกเดียวกันนะคะบางดอกจะเป็นตะกั่วล้วนนะคะนี่ค่ะเก่านะคะแต่น่าเสียดายนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะคะนี่ค่ะ จะไว้คาดเอวหรือสะพายก็ได้นะคะสำหรับเส้นนี้นะคะความยาวหายห่วงเลยนะคะมีทั้งหมดด้วยกันนะคะ สิบหกดอกนะคะนี่ค่ะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆหรือต้องการทราบส่วนไหนนะคะก็แจ้งทางช่องได้นะคะจะถ่ายรูปดูรูปมุมไหนก็แจ้งได้หมดนะคะสำหรับตะกรุดชุดนี้นะคะทั้งหมดสิบหกดอกแล้วก็สวยทุกดอกนะคะค่ะสำหรับตะกรุดชุดนะคะไส้ตะกั่วและทองแดงนะคะหนึ่งชุดมีทั้งหมดด้วยกันสิบหกดอก ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเก่าค่ะเพียงแต่ไม่ทราบที่เท่านั้นนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ